ไปต่อนะครับไปที่นิวตันรับสันนะครับ นิวตันรับสันเนี่ย ถ้าเป็นกรณี ตัวแปรเดียวเนี่ยx ใหม่มันเท่ากับ x เก่าลบ fx หารด้วย f prime x ใช่ไหม ในคลิปที่เป็นคลิปบรรยาย เนื้อหาเนี่ย ผมจะพูดว่าให้เรามองว่าไอ้ fx หารด้วย f prime x อ่ะ มันเหมือนเป็นระยะก้าวนะครับจากคำตอบ เก่าไปยังคำตอบใหม่นะครับ ถูกไหมเพราะว่าคำตอบใหม่เท่ากับคำตอบเก่าลบด้วย fx หารด้วย f prime x ใช่ไหม ก็คือเท่ากับว่า ไอ้ตัว fx หารด้วย f prime x เนี่ยจริงๆมันเป็นระยะห่างระหว่างคำตอบใหม่กับคำตอบเก่าใช่ไหม เราก็เลยเรียกมันว่าเป็นระยะก้าวนะครับจะได้นึกภาพออกเนาะ ทีนี้พอมันมีหลายตัวแปรเนี่ย อย่างกรณีที่เป็น2ตัวแปรเนี่ย ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือ x ใหม่ก็จะเกิดจาก x เก่าลบด้วยระยะก้าวใช่ไหม แล้วก็ y ใหม่เท่ากับ y เก่าลบด้วยระยะก้าวใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้คำว่าระยะก้าวของเราเนี่ยหรือว่า delta x หรือว่า delta y เนี่ยระยะก้าวของมันเนี่ย ถ้าเป็นตัวแปรเดียวมันคือ fx หารด้วย f prime x ใช่ไหมครับคือค่าฟังก์ชันหารด้วยค่าของอนุพันธ์โอเคไหมครับ แต่พอเป็น2สมการ2ตัวแปรเนี่ยคุณดูสิ มันก็จะไม่ได้มีฟังก์ชันเดียวแล้วไงมันจะมี2ฟังก์ชันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมี2ฟังก์ชันมี2ตัวแปร อนุพันธ์น่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแล้วไงมันจะงอกเป็น4เลยนึกออกไหมครับมันจะเป็นแบบฟังก์ชันที่1อนุพันธ์ของฟังก์ชันที่1เทียบกับตัวแปร x อนุพันธ์ของฟังก์ชันที่1เทียบกับตัวแปร y อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่2ก็เหมือนกันเทียบกับ x ทีหนึ่งเทียบกับ y ทีหนึ่งก็มีอีก2อนุพันธ์ย่อยกลายเป็นว่าต้องมี4อนุพันธ์ย่อยเสร็จแล้ว เราต้องเอาค่าฟังก์ชันตรงนี้นะครับกับค่าอนุพันธ์ย่อยตรงนี้ ไปเข้ากระบวนการบางอย่างนะไปแก้ระบบสมการเพื่อหาว่า ระยะก้าวของตัวแปร x กับตัวแปร y เป็นเท่าไหร่แล้วถึงจะมาเข้ากรรมวิธีตรงนี้นะครับ รายละเอียดเนี่ยไปดู ในคลิปบรรยายเอานะครับ แต่ว่า ตรงระยะก้าวเนี่ยสุดท้ายมันสรุปมาว่ามันจะหาได้จากตรงนี้กับตรงนี้ นะครับเป็นการเอาค่าฟังก์ชันกับค่าอนุพันธ์ย่อย4ตัวนั้นนะมา ขยำแบบขยุมขยุมรวมกันนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นระยะก้าวได้ ตรงนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับไปดูคลิปสอนนั่นแหละนะครับ ทีนี้ ของเราเนี่ย ก็ เท่ากับว่า เราก็ต้องเลือกอีกแหละนะว่าเราจะใช้อะไรเป็นฟังก์ชันที่ 1 อะไรเป็นฟังก์ชันที่2นะเดี๋ยวผมก็ใช้ตามเขาเลยแล้วกันนะบรรทัดบนเป็นฟังก์ชันที่ 1 บรรทัดล่างเป็นฟังก์ชันที่2นะครับ ผมก๊อปมาแปะไว้ข้างๆก่อนนะจะได้มองเห็น ฟังก์ชันที่1เนี่ย step แรกของนิวตันรับสันเนี่ยก็คือเราต้องจัดรูปเป็น f เท่ากับ0 f เท่ากับ0ใช่ไหมฟังก์ชันที่1เท่ากับ0ฟังก์ชันที่2เท่ากับ0เนี่ยฟังก์ชันที่1มันเป็นอันนี้นะครับ y เท่ากับอะไรไม่รู้แหละก็ง่ายๆเลยคือ จัดทุกอย่างโยนไปไว้ข้างเดียวกันอีกข้างหนึ่งมันก็เป็น0แล้วอะ เพราะฉะนั้น ผมก็จัดรูปแบบนี้ก็แล้วกันนะ เอา y แหมเดี๋ยวไอ้ตรงนี้จะผูกสูตรยากไว้เอาทุกอย่างมาโยนมาข้างซ้ายก็แล้วกันนะตรงนี้จะเป็น y บวก x กำลังสองนะครับแล้วก็ลบ x นะครับ แล้วก็ลบ 0.75 อย่างนี้นะก็คือเอาทุกอย่างมากองไว้ข้างหนึ่งนะครับ y เป็นบวก x กำลังสองลบ x ลบ 0.75 โอเค อ่ะ ผมจัดอันนี้เป็นฟังก์ชันที่1นะครับเป็นสมการที่1แล้วก็ สมการข้างล่างก็เลยจะเป็นฟังก์ชันที่2นะครับเอาแบบเดียวกันแล้วกันนะ โยนทุกอย่างมาไว้ข้างซ้ายก็แล้วกัน นะครับ โยนทุกอย่างมาไว้ข้างซ้ายเนี่ยทรงมันก็จะเป็นแบบนี้ y บวกกับ 5xy ใช่ไหม แล้วก็ย้ายไอ้นี่เป็นลบนะครับ เนาะ โอเค ได้แล้วนะครับ อ่ะหมดประโยชน์ลบทิ้งไป ทีนี้ คำว่าอนุพันธ์เนี่ยถ้าเกิด คุณมอง มันในเชิงความหมายเนี่ยคุณจะเข้าใจนะ คำว่าอนุพันธ์เนี่ยเอาอนุพันธ์ตัวแปรเดียวก่อนนะอย่าง dy by dx หรือว่า f prime เนี่ยนะหรือว่าอนุพันธ์เนี่ย มันหมายถึงอะไรนะครับ มุมมองง่ายๆของผมนะก็คือมันเป็นตัวที่บอกว่าเมื่อ x เปลี่ยน y จะเปลี่ยนเท่าไหร่ นะครับ โอเคไหมอนุพันธ์เป็นตัวบอกแบบนี้นะครับ อนุพันธ์อันดับที่1ก็คือเมื่อตัวแปรต้นเปลี่ยนตัวแปรตามจะเปลี่ยนเท่าไหร่ เปลี่ยนเยอะเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนไปในทิศทางเดียวกันหรือว่าเปลี่ยนไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับคือเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ถ้า dy by dx มีค่าสูงแบบมีค่ามากก็แปลว่าเมื่อ x ขยับนิดเดียวโห y ขยับมหาศาลเลยอารมณ์มันเป็นประมาณนั้นนะครับ ทีนี้พอมันเป็นอนุพันธ์ย่อยมันจะเกิดขึ้นกรณีไหนมันจะเกิดขึ้นกรณีที่ว่า ฟังก์ชันหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ขึ้นกับตัวแปรเดียวนะครับนะซึ่งชีวิตมนุษย์ก็เป็นแบบนี้นะครับสมการมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวแปรเดียวแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ถูกไหมปัจจัยนี้ที่มีผลกระทบต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมีหลายตัวแปรต้นอยู่แล้วนะครับ อย่างกรณีที่เป็น2สมการ2ตัวแปรเนี่ยมันหมายความว่าไง ก็หมายความว่าเนี่ย ฟังก์ชันที่1เนี่ย มัน ขึ้นอยู่กับทั้งตัวแปร x และ y ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะดูผลกระทบของตัวแปร x กับ y เนี่ยก็คือเราก็ต้องไปดูค่าอนุพันธ์ของมัน ถ้าเราจะดูว่า ตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่สัญลักษณ์ df1 by dx นะ จริงๆมันเป็นตัว cur นะครับ ตัว cur ที่มันเป็นตัว d เล็กๆ แล้วก็หักคอนะ ซึ่ง ผมขี้เกียจพิมพ์ผมก็เลยพิมพ์เป็น d dog เฉยๆ ไอ้สัญลักษณ์ cur ตัวนี้มันสื่อว่าอะไร มันสื่อว่าฟังก์ชันคุณน่ะไม่ได้ขึ้นกับตัวแปรตัวเดียว มันขึ้นอยู่กับตัวแปรหลายตัวนะครับ cur มีแค่นั้นเองนะอย่าไปแบบ สนใจอะไรกับเรื่องสัญลักษณ์นักนะครับ มันเป็นแค่ตัวที่สื่อว่า ฟังก์ชันของเราอ่ะมันไม่ได้ขึ้นกับตัวแปรเดียว มันขึ้นกับหลายตัวแปร เวลาเราไปเขียนสัญลักษณ์ cur ปุ๊บเนี่ยเราจะได้สะดุดใจว่าอ๋อ ฟังก์ชันนี้มันไม่ได้ขึ้นกับตัวแปรตัวเดียวนะเว้ยต้องระวังนะครับ อ่ะทีนี้ cur f1 by cur x เนี่ยถ้าโดยความหมายนะมันจะแปลว่าเมื่อ x ขยับ แล้วฟังก์ชันที่1อ่ะขยับเท่าไหร่นะครับ โอเคไหม โดยที่ถือว่าตัวแปรตัวอื่นๆ คงที่ โอเคไหมครับนะสัญลักษณ์ cur สื่อแบบนี้นะ ถ้าเป็น cur f1 by cur y แปลว่าอะไรแปลว่า เมื่อตัวแปรต้น y ขยับแล้วฟังก์ชันเราขยับมากหรือน้อยนะครับเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ คนละแบบกันนะมากหรือน้อยนี่คือเรื่องหนึ่งนะ เพิ่มขึ้นหรือลดลงนี่อีกเรื่องนึงนะ ถ้าอนุพันธ์เป็นบวกแปลว่าอะไรเมื่อ x เพิ่ม y ก็เพิ่มใช่ไหม x ลด y ก็ลดแต่ถ้าอนุพันธ์เป็นลบแปลว่าอะไรเมื่อ x เพิ่ม y ลดเมื่อ x ลด y เพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนมากน้อยใหญ่เล็กนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะกลับมา cur f1 by cur y ก็คือว่าเมื่อ y ขยับ แล้ว f1 จะขยับเท่าไหร่นะครับโดยที่ถือว่าตัวแปรต้นตัวอื่นยังคงที่อยู่ โอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี2ฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันขึ้นอยู่กับ2ตัวแปร เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่1มันก็จะ diff ได้ อนุพันธ์ย่อย2อันคือถ้า x ขยับแล้ว f1 ขยับเท่าไหร่ถ้า y ขยับ f1 ขยับเท่าไหร่คือคู่นี้ มาสมการที่2นะครับ ก็จะ diff ได้อีกคู่หนึ่งก็คือเมื่อ x ขยับ f2 ขยับเท่าไหร่เมื่อ y ขยับ f2 ขยับเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องทำแบบนี้ทีนี้นิวตันรับสันก็คล้ายๆตัวแปรเดียวนั่นแหละคือเราต้อง diff จริงๆแล้วก็ให้เห็น หน้าตาของสมการจริงๆว่าอนุพันธ์ย่อย4ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เริ่มเลย ฟังก์ชันที่1คือตรงนี้นะครับ diff เทียบกับ x นะครับกำลังหาว่าเมื่อ x ขยับแล้ว f1 จะขยับเท่าไหร่นะครับ ถือว่าอันอื่นเป็นตัวค่าคงที่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเทอม y ตัวนี้เป็นค่าคงที่ diff เราได้0นะครับ มาเจอเทอม x กำลังสองเนี่ยเราจะ diff เราได้ 2x ใช่ไหมครับ มาเจอเทอมลบ x เนี่ยเรา diff แล้วก็จะได้ลบ1ถูกไหมครับ ส่วนเทอมลบ 0.75 เนี่ยก็จะเป็นค่าคงที่ diff เราได้0ไปอ่ะจบ อันนี้คือ curl f1 by curl x นะครับ ได้ 2x ลบ1เห็นไหมถัดมาcurl f1 by curl y นะครับ ก็คือ diff สมการที่ 1 เทียบกับ y ก็แปลว่าสนใจ y เป็นตัวแปรตัวเดียวที่เหลือเป็นค่าคงที่หมด เพราะฉะนั้นอันนี้ diff เราจะได้ 1 โอเคไหมเพราะว่า diff เทอมนี้เทอมเดียวนี่ใช่ไหมเทอมอื่นไม่มี y เกี่ยวข้องเลยก็เป็นค่าคงที่ถือว่าเป็น0ไปนะครับ curl f2 by curl x บ้างนะครับ ก็คือสมการที่ 2 ตรงนี้นะ อันนี้นะ diff เทียบกับ x ใช่ไหมมอง y เป็นค่าคงที่ไปอ่ะ diff เราได้0มาเจอ 5xy diff เทียบกับ x แล้วได้ 5y ใช่ไหมแล้วก็ข้างหลังเป็น x กำลังสองก็คือ diff แล้วได้ลบของ 2x โอเคอ่ะเป็นแบบนี้นะ สมการที่2 diff เทียบกับ y นะครับ เทอมแรก diff เทียบกับ y แล้วเราได้1ใช่ไหมเทอมที่2 5xy diff เทียบกับ y เราก็ได้ 5x ใช่ไหมครับ เทอมที่3ไม่มี y เกี่ยวข้องเลยถือเป็นค่าคงที่ diff เราได้0นะครับ จบแล้ว ยากไหมไม่ยากหรอกนะ ต้องลองไปลงมือทำนะครับเหมือนเดิมนะ ถ้าใครฟังผมพูดวันนี้ไม่รู้เรื่องแปลว่าคุณไม่ได้ดูคลิปสอนมาก่อนนะครับ โทษกันไม่ได้นะครับ ระบบการเรียนเทอมนี้ผมจะเรียนแบบนี้นะ ก็คือคุณต้องไปดูเนื้อหามาก่อน แล้วก็เรามาทำแบบฝึกหัดกันในห้องนะครับ โอเคนะ คุณลองอย่างนี้คืออันนี้นอกเรื่องนิดนึงคือคุณลองนึกภาพว่าถ้าเกิดผมจะต้องมาสอนเนื้อหาด้วย เวลามันก็จะหมด แล้วเดี๋ยวเวลาคุณคอมเมนต์คุณก็จะคอมเมนต์ว่าไม่เห็นมีการทำตัวอย่างให้ดูเลยนึกออกไหมแต่พอผมทำตัวอย่างให้ดูปุ๊บเดี๋ยวคุณก็จะบอกว่าไม่เห็นสอนเนื้อหาเลยเงี้ยมันก็จะแบบแล้วมึงจะให้กูทำอะไร ถ้าเกิดกูจะต้องบรรยายทั้งเนื้อหาและแสดงตัวอย่างให้ดูด้วยเนี่ยเรียนกัน2คาบไม่พอจะต้องเรียนกันประมาณ 5-6 คาบนะครับต่อหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ work อ่ะก็ลองดูนะคลิปสอนไปดูนอกเวลานะครับ ไปดูก่อนนะ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ในห้องนะครับอ่ะ step ในการหาระยะก้าวของ x และ y เนี่ยไปดูรายละเอียดในคลิปสอนนะครับ ก็เดินตามนี้ลงมาปุ๊บ แล้วเราก็จะได้ระยะก้าวมานะครับ เพราะฉะนั้นพอเราได้ระยะก้าว delta x delta y ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะหา x ใหม่ y ใหม่ได้นะครับ ก็เป็นอันปิดรอบ ตอนท้ายรอบเราก็เช็ค error ซะหน่อยนะครับ ว่ามันน้อยกว่า tolerance หรือยังนะครับ อ่ะอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้ ก็เริ่มทำเลยนะครับ ค่าเริ่มต้นของเราเนี่ย โจทย์บอกให้ลองใช้ 1.2 ผมก็จะใช้ 1.2 เหมือนกับข้อที่แล้ว ข้อที่แล้วเราใช้เวลา 8 รอบใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้ลองดูว่านิวตันรับสันจะใช้สักกี่รอบนะครับ ในแต่ละรอบการคำนวณเนี่ยมันต้องใช้ค่าอะไรบ้างลองไล่ดูก่อนนะ <coughs> x ใหม่ y ใหม่นะครับ จะต้องใช้ค่าเริ่มต้น x เก่า y เก่าด้วยนะครับ ตอนตีตารางผมก็จะมีนี่ครับ x เก่า y เก่า x ใหม่ y ใหม่ใช่ไหมตอนสิ้นรอบเราต้องเช็ค error ของตัวแปรแต่ละตัวใช่ไหมผมก็จะต้องมี 2 ตัวนี้ทดเอาไว้ในตารางนะครับ การขยับจาก x เก่าไปเป็น x ใหม่ y เก่าไปเป็น y ใหม่ต้องมีระยะก้าวใช่ไหมผมก็เลย ทดเอาไว้ช่องหนึ่งให้เป็นระยะก้าวของ x กับ y นะครับ ในการหาระยะก้าวนะครับ มันต้องใช้ค่าฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชัน 2 นะครับ แล้วก็อนุพันธ์ย่อย 4 ตัวนี้นะครับ ผมก็เลยตั้งช่องให้เป็น ค่าฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชัน 2 แล้วคือค่าอนุพันธ์ย่อย 4 ตัว โอเคไหมครับ อ่ะ ผมก็ เริ่ม ตัวฟังก์ชันที่ 1โอ้ย เดี๋ยวนะผมเอามาวางใกล้ๆกัน จะได้ลอกได้ง่ายๆหน่อย ฟังก์ชันที่ 1 นะครับ มันคือ y บวก x กำลังสองลบ x ลบจุด75ใช่ไหม ฟังก์ชันก็คือ y ใช่ไหมครับ บวก x กำลังสองนะครับ ลบ x ลบจุด75นะครับ อันนี้คือค่า ฟังก์ชัน 1 ส่วนฟังก์ชัน 2 นะครับ เกิดจาก y บวก 5 คูณ x คูณ y ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบกับ x กำลังสองนะครับ ถูกไหมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไปหมดประโยชน์แล้วไปได้ คราวนี้ไปเอานี่มามั่งอนุพันธ์ย่อย 4 ตัว มาวางข้างๆนะครับ จะได้ผูกสูตรง่ายๆ ฟังก์ชัน curl เอาใหม่ curl f1 by curl x นะครับ ก็คือ 2x ลบ1นะครับ เท่ากับ 2 คูณ x นะครับ ลบกับ 1 นะครับ ใส่ทศนิยมสัก4ตำแหน่งแล้วกันนะ curl f1 by curl y ได้เท่ากับ1เลยนะครับเป็นค่าคงที่1เลยก็ใส่1ไปเลยนะครับCurl f2 by curl x นะครับคือ 5y ลบ 2x ใส่สูตรไป5คูณ y นะครับ ลบ2คูณ x นะครับ เสร็จแล้ว curl f2 by curl y คือตัวนี้นะครับ1บวก 5x อันนี้ก็จะเท่ากับ1บวก5คูณ x เห็นไหม เรียบร้อยระยะ9ล่ะระยะ9หาจากไหนนะครับ ระยะ9หาจากตรงนี้ นะครับ เอามาวางข้างๆ จะได้ก๊อปง่ายๆนะครับ ระยะ9ของ x นะเกิดจากอะไรนะครับระยะ9ของ x เนี่ยเกิดจากเอา f1 ใช่ไหม คูณด้วย curl f2 by curl y คือตัวนี้นะครับ ลบด้วย f2 นะครับ คูณด้วย curl f1 by curl y curl f1 by curl y คือตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วยวงเล็บนะครับ curl f1 by curl x ก็คือตัวนี้นะครับ คูณ curl f2 by curl y คือตัวนี้นะครับ ลบด้วย curl f1 by curl y คือตัวนี้นะครับ คูณด้วย curl f2 by curl x คือตัวนี้นะครับแล้วก็ปิด นี่คือระยะก้าวของ x นะครับ ส่วนระยะก้าวของ y เราก็ผูกตาม นี้แหละตามสูตรนี้แหละ f2 ก็คือตัวนี้นะครับคูณด้วย curl f1 by curl x คือตัวนี้นะครับ ลบด้วย f1 นะครับ คูณด้วย curl f2 by curl x คือตัวนี้นะครับ เห็นไหม ด้านล่างเหมือนเดิมเลยอะนะมันจะเป็น curl f1 by curl x f2 ผมขี้เกียจพิมพ์อะ ผมลอกอย่างนี้ ผมเอา text ตัวนี้มาเลยดีกว่า copy อย่างนี้เลยดีกว่า นี่คือระยะก้าวผมนะ ตัวหารนะมันเหมือนกันนะจากกฎของเครเมอร์เนี่ยตัวหารมันเหมือนกันเป็น determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับ ฟังไม่รู้เรื่องแปลว่าไม่ได้ดูคลิปมานะครับก็ไปดูคลิปมาซะนะครับ ส่วน x ใหม่ก็จะเกิดจาก x เก่าใช่ไหมครับนี่แล้วก็ลบด้วยระยะก้าวใช่ไหมคือตรงนี้นะครับ ส่วน y ใหม่ก็จะเกิดจาก y เก่าใช่ไหม ลบด้วยระยะก้าวนะครับก็คือตัวนี้นะครับพับเรียบร้อย นี้หมดประโยชน์ละเอาออกไป ทีนี้ก็มีการกระเถิบค่าใช่ไหม x เริ่มต้นของรอบนี้คือ x ใหม่เมื่อรอบที่แล้วนะครับ y ใหม่ของรอบนี้ก็คือเอ้ย y เริ่มต้นของรอบนี้คือ y ใหม่เมื่อรอบที่แล้วนะครับ มองเห็นไหม นะครับ ถูกต้องเนาะ เสร็จปุ๊บสูตรที่เหลือเนี่ยมันจะก๊อปได้เลยนะครับ สูตรที่เหลือเนี่ยมันจะก๊อปได้เลย แล้ว ตัว error เนี่ยผมขี้เกียจพิมพ์ใหม่แล้วนะคือผมก็ใช้สูตรที่ผมผูกไว้เดิมแหละ x ใหม่ลบ x เก่าหาร x ใหม่ใช่ไหม y ใหม่ลบ y เก่าหาร y ใหม่ใช่ไหมทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลือลากแล้วนะครับ เข้าไหมเข้านะเนี่ยอ้าวแต่ทำไมได้คำตอบไม่เหมือนกันล่ะ โจทย์ข้อนี้มีได้หลายคำตอบแล้วเนี่ย อันนี้ต่ำกว่า 0.001 แล้วนะเนี่ย เพราะว่าหยุดได้ละ เฮ้ยคำตอบไม่เหมือนกันเหรอ โอ้ one point iteration นี่ลากไปหารากคู่หนึ่งคือ ลบ จุด1868กับจุด5283แต่ว่านิวตันรับสันลากไปหารากอีกคู่หนึ่ง แปลว่ากราฟสองอันนี้ มันน่าจะตัดกันหลายจุด มันถึง คือพอเป็นกราฟสองตัวแปรเนี่ยมันจะเป็นกราฟของ พื้นผิวอะนึกออกไหม คือถ้าเป็นกราฟตัวแปรเดียวใช่ไหม y กับ x เนี่ยมันก็จะเป็นกราฟในรูปที่เป็นเส้นใช่ไหมนึกออกไหมครับแต่พอเป็นแบบสามแกนน่ะคือ แกนตั้งอาจจะขึ้นอยู่กับตัวแปรต้น2ตัวที่เป็นแกนนอนคู่กันข้างล่าง x y z นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเนี่ยเวลาเราเขียนสมการคู่นี้มันก็จะออกมาเป็นพื้นผิวนะครับ แล้วพื้นผิว2อันนี้มันคงตัดกันหลายหลายตำแหน่งเพราะฉะนั้นมันอาจจะวิ่งเข้าหาคำตอบได้ หลายคู่นะครับ อันนี้ก็ถูกนะมัน convert นะครับมันก็ถือว่าเป็นคำตอบเหมือนกัน วิธีจบแล้วนะวิธีจบแล้วนะครับก็คือเนี่ยเราได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้ว error มันก็ถูกต้องแล้วนะครับ ผมก็คำตอบผมถ้าไม่ถูกก็คือตัวนี้ผมก็ต้องลิงก์กับช่องสุดท้ายใช่ไหมที่เป็นคำตอบใช่ไหมครับ วิธีมันจบแล้วนะครับเราได้คนละคำตอบจากวิธีที่แล้วนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยกรรมวิธีมันก็เลยวิ่งเข้าหาคำตอบคนละ คำตอบกันนะแต่ว่ามันก็เป็นจุดตัดระหว่างสองพื้นผิวนี้ทั้งคู่นะครับ ขอลองเล่นอะไรหน่อยนะ ถ้าเกิดเรารู้ว่าคำรากคู่หนึ่งเป็นคู่นี้นะ ลบ 0.18 กับ 0.5 สมมติผมมาตั้งค่าเริ่มต้นตรงนี้ให้มันใกล้ๆหน่อยนะ สมมติผมเริ่มตรงนี้เป็น-1แล้วเริ่มตรงนี้เป็น0ได้ไหม โหแปลว่าคำตอบคู่นี้นี่เอ้ยคำตอบของ ข้อนี้นี่มีหลายหลายจุดนะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งละไม่ใช่ตำแหน่งนั้น ไม่ได้ด้วยเหรอเนี่ย เนี่ยถ้าเริ่มต้นแบบนี้-1กับ1อันนี้จะวิ่งเข้าหาคำตอบคู่เดียวกับวิธีก่อนหน้า โอเคไหมแต่ว่าถ้าเริ่มต้นด้วยจุดเริ่มต้นเดียวกันเอ้ามันพาเราไปคนละตำแหน่งเว้ย เนาะ ให้สังเกตแบบนี้ด้วยนะ คือรากของสมการรากของระบบสมการเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นจะต้องมีจุดเดียวนะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นพื้นผิวใช่ไหมมันอาจจะเป็นไปได้ว่า สองพื้นผิวนี้มันอาจจะแบบแหมแทรกสอดซ้อนกัน ได้หลายตำแหน่งนะครับวิ่งตัดกันได้หลายตำแหน่งนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเจอหลายรากนะครับ โอเคอ่ะโจทย์ข้อนี้เป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่โทษทีวิธีนี้นะครับก็อารมณ์ประมาณนี้8รอบได้คำตอบแต่ว่าเป็นคนละคำตอบกับวิธีก่อนหน้านะครับ